วัสดีค่ะนักเรียนนี้เราก็มาเจอกันนะคะ คุณครูจะมาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับ weather นะคะ คืออากาศนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำใบงานกันนะคะ อย่างเช่นคำแรกนะคะ sunny sunny นะคะ อากาศที่มีแดดจัดนะคะ ปลอดโปร่งนะคะ ต่อไป cloudy cloudy มีเมฆนะคะ ต่อไป windy windy นี่มีพายุมีลมแรงนะคะ ต่อไป rainy rainy มีฝนตกนะคะ snowy snowy คือมีหิมะตกแต่บ้านเราไม่มีหรอกลูกต่อไป foggy foggy มีหมอกนะคะ ต่อไป warm warm นะคะ อบอุ่นนะคะ ต่อไป cold cold อากาศเป็นไงคะหนาวนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำใบงานกันนะลูก เราก็มาทำใบงานกันนะคะ ใบงานใบแรกนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ นักเรียนดูรูปภาพแล้วก็ดูคำนะคะ อันไหนอย่างเช่นคำแรกอะไรคะ rainy เออคืออะไรเอ่ยเมื่อกี้เราอ่านไปแล้วนะคะ sunny stormy นะคะ อันนี้คือมีพายุมีลมแรงนะคะ cloudy windy snowy เมื่อกี้อ่านไปแล้วนะคะ นักเรียนก็โยงไปหารูปภาพนะคะ อันนี้คืออันที่หนึ่งของเรา ส่วนนี้แผ่นที่สองแผ่นที่สองนี่จะมีคำศัพท์ให้ข้างล่างนี่ ให้หนูเขียนตามรอยก่อน เขียนเสร็จแล้วให้นักเรียนมาหาคำสิหาคำอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ตรงไหนเลย แล้วหนูก็เขียนวงไปนะคะ อย่างเช่น windy windy นักเรียนก็หาดูตัว W ตัวแรกเนี่ยหาสิ มันอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนเอ่ย windy windy อ้าวคุณลมพาลืมใส่แว่นซะอีก เออ หาดูนะนี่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 เจอแล้วเห็นไหมคะ นักเรียนก็ดินสอวงเลย ดินสอวงนี่หาคำแบบนี้นะคะ เขียนตามรอยแล้วก็หาคำศัพท์ในตารางตัวอักษรนะคะแค่นี้ค่ะ